น้องมะปรางกับน้องเปตองค่ะ
น้องมะปรางและน้องเปตองครับ
มะปางกับเปตอง อุ้ย
ค่ะหนูก็ไม่เสียใจเลยค่ะที่พี่บิวได้เลือกหนูออกมานะคะ เพราะว่าหนูคิดว่ามันจะเป็นโอกาสที่จะพิสูจน์ความสามารถตัวเองอีกครั้งค่ะ
มันก็เสียใจครับที่ว่าเลือกลงมา เพราะว่าเราก็เต็มที่กับทุกๆรอบที่ผ่านมาครับ แต่ว่าในเมื่อโค้ชเลือกเราลงมาแล้วเราก็ต้องทำให้เต็มที่
เราก็ไม่ได้อยากเสียใครไปอยู่แล้ว วิเคราะห์พิจารณาอยู่นานพอสมควรนะคะกว่าจะได้
ทีมบิวนะ เลือกมะปางกับเปตอง
สรุปออกมาว่าเป็นน้องสองคนนี้ค่ะ
ยากเนี่ย
แล้วในรอบ Battle นี้ น้องทั้งสองคนจะต้องมาแข่งขันกันในเพลงอะไรครับ
น้องจะต้องมา battle กันในเพลง ลืมฮูดซิบค่ะ
เชิญครับ
ลืมฮูดซิบ เพลงลืมฮูดซิบนะลืมฮูดซิบ